จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากเลยโยมสองข้างเลยมันรู้สึกว่าเดินดีโยมเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะเหมือนได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนที่เราเคยแข็งแรงอะค่ะ
อืม
ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ
สามสองบอกแม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะ
ค่ะ อ่าฮะไหนลองทำดูสิคะว่าขัดสมาธิได้จริงหรือเปล่า
ก็เลยบอกว่าเนี่ย แม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะเนี่ยไอ้เงี้ยเห็นไหม
โอ้โหนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลย
สั่งมากล่องที่สองก็
ค่ะ
รู้สึกเดินดีมากเลยขึ้นบันไดก็ไม่ขัดไม่ปวดแล้วก็ไม่ปกติเดินเนี่ยกรอบแกรบกรอบแกรบ
อ๋อคะเสียงก๊อบแก๊บเป็นยังไงบ้าง
ไม่ กรอบแกรบนี่
มั่นใจไหมคะว่าดีบูนดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อกันไหมคะ
เชื่อค่ะว่าดีบูลดีจริงเพราะเราเป็นคนทานเรารู้ว่ามันดีจริงค่ะ
เชื่อใช่ไหม อือหือเราต้องสัมผัสเองเท่านั้นเองจะดีไม่ดีมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราลองหรือไม่ลองเท่านั้นเอง
ใช่ใช่เราต้องลอง
ฟังอย่างเดียวก็ไม่รู้เนาะ
ฟังอย่างเดียวไม่รู้ถ้าเรา
เป็นไงคะหลังที่จากได้ลองแล้วผิดหวังไหมคะ
ไม่ผิดใช่ก็ดีขึ้นมาบอกน่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะ
ดีมาก นี่นะคะใครที่ดูอยู่นะคะน่าจะสั่งกินตั้งนานนี่ก็คือเสียงจากผู้ใช้จริง
ใช่ ใช่บอกโอ้คิดมาตั้งนานว่าน่าแล้วก็น่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะว่ามันจะได้ไม่ต้องทรมาน
อาตมาก็ขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม <laughs> อันนี้ก็จริงๆ ก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่นี้มาคุ้มราคาโยม
ค่ะ
คุ้มราคาที่อาตมาก็ขอบอกโยมกันแล้วกันนะก็ลองดูโยมจริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยม
ค่ะ มันปวดแบบไหนอะคะปวดแบบลึกๆปวดแบบ
โอ้โห ปวดแบบอยากจะทุบหัวเข่าจริงๆ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะวันนี้นะคะปุ๊กอยู่ที่ตลาดบางเพ็งใต้มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะแล้ววันนี้นะคะปุ๊กก็อยู่กับหลวงพ่อนะคะที่ฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะตัวนี้แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะวันนี้นะคะหลวงพ่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะว่า หลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนมีความประทับใจอะไรและอยากจะบอกญาติโยมในวันนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะเสียงจากหลวงพ่อกันนะคะ นมัสการค่ะหลวงพ่อ
ขอกอดขอเจริญพรนะโยมนะอาตมาก็พระนพชัยคุณอาตโม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดที่จำพรรษาอยู่แล้วมา24พรรษาเนี่ยโยมนะ
ค่ะหลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้68อยู่
ก่อนที่จะหลวงพ่อจะฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนค่ะหลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ
จะปวดหัวเข่านี่ทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
เริ่มปี49จะเริ่ม
อ๋อปี49เริ่มปวด
นี่ประมาณ 10กว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
ค่ะ หัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหมคะข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าก็ ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะเดินลำบากเหมือนเราสลอยในข้อเท้านี่ก็เหมือนเสียวเหมือนมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็
อ๋อค่ะ
อาตมาก็จะซื้อยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาแต่
เป็นมานานหรือยังคะอาการเนี้ยค่ะ
ประมาณอาการ10กว่าปีแล้วโยม13 ปีได้ประมาณ
13ปีที่ทนทรมานทรมานมากเลยใช่ไหมคะ
ก็
แล้วมีการรักษายังไงบ้างคะ
ก็ปวดก็ซื้อยาก็ที่เขาโฆษณาอะไรก็ลองดู
ค่ะแล้วเป็นยังไงคะผลลัพธ์
ก็หายมั่งไม่หายมั่งเนี่ยโยม
หายบ้างไม่หายบ้างใช่ไหมคะ
ใช่โยมก็
แล้วหลวงพ่อรู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ได้ดูYouTube ของอาตมาก็ลองเปิดดูเรื่องกับพอดีเจอมา 10 กว่าวันที่แล้วนะ
ค่ะ ของ แล้วทำไมหลวงพ่อถึงตัดสินใจเลือกที่จะซื้อกับบุ๊กล่ะคะ
จังหวะเห็นว่าญาติโยมที่มาสัมภาษณ์กันก็อายุก็เยอะแล้วเนี่ย 60 กว่าแล้วเกือบ70มั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ลองดู
พ่อก็เลยมีความมั่นใจใช่ไหมคะว่าอ๋อมีการออกสื่อหลายคนแล้วนะคะเห็นบุ๊กสัมภาษณ์หลายคนใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจแล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะมันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ใช่ ใช่ใช่ ก็ดีนะประมาณฉันไป2
ค่ะ
กล่องก็10 กว่าแล้ว10 กว่า10 กว่าซองแล้ว
10 กว่าซองค่ะ
ก็เริ่มดี
ดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นยังไงคะ
เริ่มดี
เล่าให้ฟังนิดนึง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ใจ
ว่ารู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะซอง
ค่ะ หลวงพ่อคิดว่าสูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นแบบเร่งฟื้นฟูได้ไวไหมคะ
ดีโยมเป็นถูกเข้มข้นดีมาก
ดีนะคะ ค่ะนี่นะคะหลวงพ่อก็เป็นการยืนยันแล้วว่าเพียงแค่วันละ1ซองนะคะกินมา10 ปี10 วันก็ยังดีขึ้นนะคะเดี๋ยวหลวงพ่อจะฉันให้ดูนะคะค่ะวิธีการ ทานง่ายมากๆเลยนะคะก็คือใช้น้ำประมาณครึ่งแก้วน้ำเย็นนะคะเน้นน้ำเย็นนะคะน้ำเย็นเราปกตินี่เลยนะคะจะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาหรือว่าน้ำแช่ในตู้เย็นก็ได้น้ำประมาณครึ่งแก้วแค่นี้นะคะ แล้วเราก็มาแกะตัวดีบูนนะคะอยู่ในซองแบบนี้นะคะแล้วก็เทลงไปเลยนี่นะคะเราได้น้ำแล้วนะคะวิธีการทานง่ายมากๆนะคะแล้วก็ชงผงดีบูนลงไปนะคะเทให้หมดซองนะคะ เทให้หมดซองเลยนะคะเพราะเราใส่สารสกัดเข้มข้นนะคะแล้วก็คนค่ะลูก คนแบบนี้นะคะ หลายๆคนนะคะมีความกังวลว่าเป็นแบบชงเนี่ยจะทานยากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ยากนะคะแล้ววันนี้นะคะเรามาถามหลวงพ่อกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ นะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะหลวงพ่อนะคะก็จะฉันให้ดูแล้วเนาะ นี่ก็ละลายประมาณนี้ค่ะละลายง่ายนะคะดีบูละลายง่ายมากๆเลยนะคะ นะคะเดี๋ยวหลวงพ่อนะคะจะฉันดีบูนนะคะเป็นการยืนยันว่าฉันจริงเห็นผลจริงนะคะ
ไม่ใช่
นี่นะคะหลวงพ่อฉันก็ไปแล้วนะคะฉันง่ายนะคะ ค่ะหมดแล้วนะคะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะฉันง่ายไหมคะ
ใช้ง่ายโยมก็
ขมไหมคะ
ไม่มีคมนั้น
ไม่ขมคาวไหมคะ
ไม่มีค่าโยม
ไม่มีคาวไม่มีขมทานง่ายแล้วก็เห็นผลไวใช่ไหมคะ
จะเห็นผลใบมาโยม
ค่ะหลวงพ่อก็ประทับใจมากเลยนะคะค่ะสำหรับ คลิปวันนี้นะคะสำหรับการสัมภาษณ์วันนี้นะคะก็เรียกได้ว่านะคะคุณจะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าหลายๆท่านแล้วล่ะนะคะเพราะว่าบุ๊กเองนะคะเป็นคนที่มีเคสสัมภาษณ์นะคะเยอะที่สุดแล้วนะคะแล้วก็วันนี้เป็นเคสที่ดีมากๆนะคะหลวงพ่อนะคะได้มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้แล้วดีจริงฉะนั้นใครที่ลังเลอยู่หลวงพ่อบอกว่า เป็นยังไงบ้างคะบอกกับญาติโยมนิดนึงค่ะ
ก็ขอเชิญญาติโยม
คุณแม่มีอาการปวดกี่ปีแล้วคะ
มีมา8 ปีแล้วล่ะคุณลูก
8 ปีแล้วเนาะแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากค่ะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้างนอกจากเข่ากุ๊บกับแล้ว
ใช่ มันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะ
อ๋อแสบร้อนด้วยค่ะคุณแม่คะ
ของแม่ แล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ขึ้นมา สลักเพชรอะ
อ๋อค่ะ
นั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับๆตื่นๆใช่
อืมค่ะ คือมันทรมานมันเจ็บมันแสบมันร้อนเนาะแล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะเห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลุกลำบากมาก
ใช่ค่ะ ก็ เนี่ยเวลาลุกเนี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างงี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะค่อยๆค่อยๆลุก
ค่ะค่ะ
พยุงพอเราลุกได้ไป
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่ง
ค่ะ
ก็เดินง่ายแล้วบัดเนี่ย
อ๋อค่ะ
มันตึงตึงแล้วก็ปวด
ค่ะ
เข่าแล้วก็ดังกึบกับกึบกับเนาะ
อืมค่ะ อ๋อคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ของน้องปุ๊กนี่แหละ
ค่ะ <chuckles> แล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับบุ๊กล่ะคะ
ก็อยากลองดูอะลูกเพราะว่าทรมานมากไงเป็นทรมานมาก
ค่ะ ทรมานมากค่ะ อืมเห็นคุณแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนน่ะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะคุณแม่ก็เลยตัดสินใจเลือกสินค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็น
ค่ะ ใช่ ใช่
บุ๊กสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยมั่นใจเนาะโอเคค่ะแล้วหลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไรคะ
ก็เลยมั่นใจ ซองที่3ดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่3นะมันหมายถึงว่า1กล่องมันมี5ซองนะคะแต่คุณแม่ทานเพียงแค่3เกาะ3ซองนะคะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อหายปวด
หายปวด
แต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่อ๋อดีขึ้นมากค่ะ <chuckles> แล้วอาการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นมากเลยล่ะ เออ ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนนี้นะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยเห็นไหม
อาลองงอไหนลองให้คุณแม่ลองงอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
นี่ไง เนี่ย โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยกต้องช่วยอ๋อ
เออ <laughs> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ๋อค่ะ
สัก 3 หรือ 4 ครั้งน่ะค่ะถึง
อ๋อค่ะ
จะว่าเออลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะแต่ตอนนี้สบายมาก
โอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ให้คุณแม่นะคะลองลุกให้ดูเนาะเป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลย
ค่ะ ลุกได้อย่างรวดเร็วเลยตอนนี้ค่ะ
โอ้โฮ นี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะจากที่เมื่อก่อนเอี้ยวตัว
ค่ะ ค่ะ ใช
กว่าจะลุก่ได้นี่คือใช้เวลานานมากใช่ไหมคะ
เออหน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละ
อ๋อหน้าตาบิดเบี้ยวนะคะแล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่าคุณแม่ขายของถ้าคุณแม่เข้าห้องน้ำเนี่ยถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะ
<chuckles> ค่ะ อือฮึ ลุกยากแล้วก็หาที่ดึงหาอะไรก็บอกลูกค้าไว้นะคะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะยายลุกยากอยู่ลูกรอแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ลุกยาก ค่ะ อืม ค่ะอืมแต่ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาลุกได้เลย
ค่ะ โอ้ยลุกได้เลยตอนนี้
การันตีว่าตัวนี้ดีจริง
ดีค่ะ
ค่ะ
ถ้าสำหรับดิฉันกินนะคะ
ค่ะ
100% เลยค่ะ
อ๋อดีมากๆเลย
ถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะเข่าแล้วก็ดังกึบกับ
ค่ะ
แล้วก็เส้นใต้ขาพับอ่ะ
ค่ะ
มันจะแข็งแล้วมันก็จะตึง
ค่ะ ค่ะ
ถ้า ถ้าลูกค้าถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอเชิญเลยนะคะขอเชิญเอาไปทาน
ค่ะ นะคะวันนี้นะคะพวกอยู่กับเคส พี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะประสบการณ์การทานนะคะว่าท่านเคยปวดทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะแล้วดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อพี่อะไรคะ
กาญจนาค่ะ
พี่กาญจนาเนาะ
ผมสมพานดำริครับ
พี่สมพานเนาะ ทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันนะใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะ
ใช่ค่ะ พี่สาวค่ะ
พี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ประมาณ 2 ปีอะค่ะ
2 ปีนะคะแล้วก็ เห็นว่าตอนแรกค่ะพี่สมพานทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้เนาะค่ะก็ให้พี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะ
ตัวนี้ครับ
มีอาการปวดยังไงบ้างคะ
ก่อนทานมีอาการปวดเข่านะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อม
อือฮึ
ปวดเข่าแล้วก็ร้าวไปลงขาถึงบั้นเอวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็เลย ดูทาง YouTube ก็ได้สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูลมากินนะครับมันเห็นผลครับ
ค่ะ เห็นผลชัดเจนเนาะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะมันจะลุกลำบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะตอนที่เราปวดอยู่
ครับผม ใช่ครับ คือก่อนจะลุกก็ค่อยๆลุกขึ้นลุกแล้วก็เหมือนเข่ามันบิดนะครับ
อืม
แล้วก็ลุกขึ้นลักษณะแล้วก็เหมือนหลังแข็ง
อ๋อหลัง
ค่อยๆลุกนี้แล้วก็เดินไปได้
ค่ะ อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะยกขามาเพื่อไขว่ห้างได้
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือลักษณะเนี้ยครับ คือเอาสัก5 วิไม่ต้องเยอะ ผมค่อยๆลองดูอย่างนี้ครับ
อะฮะ ค่ะมันตึง
ต้องรีบรีบปล่อยคืน5 วิแค่นั้น
อ๋อมันเป็นยังไงคะอาการ
ครับปวดมาก
ปวดมันตึง
ปวดแล้วก็ตึงแล้วก็ร้าวขึ้นเอว
ร้าวที่หลังอ๋อร้าวถึงเอวนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนน่ะค่ะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งอะค่ะ
นะครับ ครับ ครับ อาการที่ หน้าขาตึง
ค่ะ
ที่ร้าวลงขามาเอว3 กล่องครับ
อือฮึ 3กล่อง
อาการเหล่านั้นหายเลยครับ
หายเลยทุกวันนี้คือสามารถที่จะไขว่ห้างได้ปกติ
ได้ปกติอย่างนี้ครับ
เห็นพี่สัมพันธ์บอกว่า วิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับได้วิ่งได้ด้วยครับ
วิ่งได้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าผลลัพธ์มากๆพอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาว
ใช่ ก็เลยบอกต่อพี่สาว
อ๋อค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบแนะนำพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ
มีอาการปวดเข่าค่ะ แล้วก็ปวดบั้นเอว เวลาเรานั่งซักผ้านานๆเนี่ย เวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ย เราต้องตั้งหลักก่อนค่ะ เพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะ
อื ม
เวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแปล๊บๆอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะแล้ว
ทรมานมาก
ทรมานมากก็เล่าให้พี่สัมพันธ์ฟังแล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำ
ค่ะ ค่ะ แนะนำค่ะ
อืมค่ะ
ก็ลองกินดู แต่ว่าเห็นผลนี่
จ้ะ
ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอุปทานหรือเปล่า
อืม
มันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะ
อืมค่ะแล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ
โทรบอกค่ะ
อืม
โทรเล่าอาการให้ฟังค่ะ
อ๋อแล้วพี่สัมพันธ์ว่าไงบ้างหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าโอ้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บอกดีใจกับพี่ด้วยคือ
อืม
อาการที่เคยเป็นอ่ะมันทรมานมากผมรู้ เหมือนกับที่แกเล่าให้ฟังก็เลยแนะนำให้กินพอได้ยินแกพูดอย่างนี้ก็ดีใจดีใจมากๆด้วย
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะก็เรียกได้ว่านะคะทั้งสองท่านนะคะก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกันแล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจนเกิดจากที่พี่สัมพันธ์ทานก่อนแล้วก็มีการแนะนำพี่สาวพี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่าแนะนำสินค้าให้
ครับผม ใช่
แฟนค่ะค่ะ
แฟนทานด้วยแล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ
ค่ะค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ผลลัพธ์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดค่ะ
อืม อืมหายปวดใช้ชีวิตได้ปกติเนาะ
เพราะว่าแกเดินเยอะเดินทำงานค่ะ
ค่ะ ค่ะเดินเยอะเดินทำงานเนาะก็เรียกได้ว่าถ้าถามความประทับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่าโอ๊ยผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวเนี้ยค่ะมันช่วยกับอาการไขข้อเสื่อมปวดกระดูกปวดเข่าตัวเนี้ยได้
ค่ะ
ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยครับ ตามที่เคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดู
ค่ะ
ความประทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนได้ขาใหม่ครับ
อื
ครับผม
มค่ะ
สำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็ สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเรา ดูแลเองนะครับดีที่สุดครับ
อืมค่ะ
ให้ใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับซื้อเองเลยครับ
อืมน่ารักมากๆนะคะนี่ก็เป็นการการันตีเนาะว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กาญจนาค่ะเล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนิดหนึ่งอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะถ้าใคร มีอาการแบบนี้ปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบูนนะคะของเขาดีจริงๆค่ะ
ปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะ
<coughs> ที่จริงก็ปวดหลายที่แต่มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อหัวเข่าเนาะค่ะ
ตรง แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
รู้สึกจะ3 ปี
เป็นมา3ปีเนาะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ครับ ทรมานมาก
แล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปตั้ง
ค่ะ
3-4 ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณ15 วัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ ก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า
ค่ะ
อย่าเพิ่งผ่านะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
อืม ค่ะแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ยังเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่3
ค่ะ
ซองที่4เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อ สัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่
มันรู้
3 ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
ใช่ เออ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมี5
ค่ะ
ซองนะ
ค่ะ
ใช่จริงๆด้วย
อ๋อ ใช่จริงๆด้วย
พอเจอ5 ซอง
ค่ะ
ดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองที่3กำลังกินอยู่ กล่องที่3ว่างั้น
ค่ะ
กินเหลืออยู่2 ซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โฮ ผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะ ก็เห็นว่าพี่อุทัยบอกว่าหลังจากที่ทานตัวดีบูนไปแล้ว ดีบูนผงไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ขึ้นบันไดขึ้นตึก
อือฮึ
เคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเรา ลองขึ้นตึก สูงสูง4 ชั้น 5 ชั้นดูอ้าว
อือฮึ
ก็ดีนี่
เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะ ข้นได้เห็นไหมคะ
ขึ้นได้สึบาย
ผลลัพธ์สุดยอดมากๆอ๋อค่ะ
เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได
ตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลย
สบายไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะโอ้ค่ะ
ไม่ปวด เจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละ 5,000 6,000 8,000 อะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ คุ้มกว่าเนาะ
ครับดีใจมากที่มาเจอดีบูล
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
อืม ค่ะ
เจอดีบูลเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะ
คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมประมาณปวดประมาณ2 เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว่าทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อ ไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูนจากช่องทางไหนคะ
ช่องทางYouTube เนี่ยครับ
ยูทูบเนาะ แล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไรคะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
5 ชุดหนึ่ง
กล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหาย แน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย 100%นะ
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลย นี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ แล้วถ้าถามความประทับใจอะค่ะว่าตอนนี้อะค่ะคุณลุงมีความประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ
ก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า
ค่ะ
ให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มา100ผมก็ให้เต็ม100อะครับ
โอ้โฮ
ก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับนะครับก็ ในเมื่อทานดีบูนแล้วดีขึ้น นะครับ ก็ถือว่าอยากจะ สร้างคุณภาพ ก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูนกันนะครับ หายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อ